สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันอีกครั้งค่ะ วันนี้จะพามาชมว่านมงคลของสวนอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็พูดเหมือนสวนใหญ่โตเนาะที่แท้ก็ลงบันไดมาไม่ถึงขั้นก็ถึงแล้วล่ะค่ะ ก็ทำสวนอยู่ในบ้านค่ะเนี่ยค่ะ ตัวที่จะให้ชมก็เนี่ยค่ะ เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยก็ตัวนี้ก็เป็นตัวแม่พันธุ์แม่ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก้านเขาก็จะใหญ่ค่ะ ขาวสะอาดเนี่ยค่ะ ใบเป็นรูปหัวใจนี่สวยมากค่ะ แต่ว่าที่ให้ชมโปรยเรื่องด้วยต้นนี้ก็คือต้นเล็กเนี่ยจะส่งเขาเดินทางไกลค่ะ เลยมาทำคลิปไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวของทางสวนเรามีค่ะ มีตั้งแต่ไซส์เล็กค่ะ ขึ้นมาจนไซส์ใหญ่ค่ะ แต่ว่าไซส์เล็กเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนกระถางเนี่ยค่ะ ก็เล็กเกินค่ะเนี่ยค่ะ ก็มีกลางๆขึ้นมาแล้วก็ใหญ่สุดต้นแรกที่ให้ชมนั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะ ก็สาเหตุที่มาทำคลิปก็คือมันมีบางตัวน้องจะเดินทางไกลไปอยุธยานู่นค่ะเนี่ยค่ะ ก็ให้ชมค่ะให้ชม ต้นที่เลือกที่จะให้น้องเดินทางไกลนี่ค่ะสองกระถางนี้ค่ะ กลางๆค่ะ คือท่านที่ต้องการก็ บอกว่าผมขอ สวยๆค่ะ ก็ ไม่ถึงกับใหญ่มาก เอาที่พอไหว ก็มาเลือกให้ท่านค่ะ ที่ว่าท่านก็คือท่านเป็นพระค่ะเนี่ยค่ะ ท่านก็ไม่มีเฟซไม่มีไลน์ค่ะ ก็โทรมาบอกว่าอาตมาไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์หรอก แต่ว่าก็อยากได้ก็ด้วยความเชื่อใจโยมอะเนาะ ก็ให้โยมเลือกให้นี่ค่ะ ก็ต้องการเสน่ห์จันทร์ป่าสัก3ต้น จันดำจันแดง จัน ทองค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะทำส่งจะเอาส่งไปให้ท่านค่ะเนี่ยค่ะ ก็ นี่ก็มาดูรายละเอียดของเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ วันนี้ให้เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นนางเอกเป็นพระเอกค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวอ่ะน้องจะสวยด้วยลักษณะใบเนี่ยเป็นรูปหัวใจค่ะ แล้วก็มีก้าน มีก้านใบที่เป็นสีขาวสะอาดค่ะเนี่ยค่ะ ก็มีกาบของเขาเนี่ยจะมีร่องแกมเขียวนิดนึงค่ะเนี่ยค่ะ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยทั้งกาบและก้านเขาเนี่ยเป็นต้นเทียมค่ะ ต้นจริงของเขาจะอยู่ใต้ดินค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนที่ขึ้นมาคือต้นเทียมค่ะนี่ก็ด้วยสีขาวสะอาดสะอาดด้วยความเป็นมงคลของเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยค่ะ ก็จะมีทางด้าน เมตตาความเป็นมงคลก็ด้านเมตตามหานิยมนะคะช่วยเสริมโชคเสริม ลาภตามความเชื่อที่ว่าจะทำให้ผู้คนรักใคร่นี่ค่ะการค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะเนี่ยค่ะเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านเนี่ยค่ะ เงินไหลมาเทมาด้วยการค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะนี่ก็การดูแลของเขาการดูแลก็ไม่ยากค่ะเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยเน้นทางด้านวัสดุปลูกเนี่ยก็เน้นโปร่งค่ะเน้นโปร่งระบายน้ำได้ดีทางสวนก็ใช้วัสดุเดียวกับอโกนิมาค่ะเพียงแต่ว่าใส่ ใบก้ามปู ใบใส่กาบมะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์เนี่ยค่ะอัตราส่วนเท่าๆกันค่ะ1 1 1เนี่ยค่ะเพราะว่า ให้เขาส่วนหนึ่งให้เขาอุ้มน้ำได้เยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะก็เน้นโปร่งระบายน้ำได้ดีทั้งด้านแสงแดดแสงแดดก็การเลี้ยงดูให้อยู่แดดรำไรค่ะเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยไม่ชอบแดดจัดค่ะ ก็แดดรำไรเหมือนอโกนิมาทุกอย่างค่ะแต่ว่าของเขาเนี่ยสามารถรดน้ำได้วันเว้นวันหรือทุกวันก็ได้ค่ะเพราะว่าวัสดุเขาเนี่ยก็เน้นระบายน้ำได้ดีค่ะนี่ก็ สวย นี่สวยมากค่ะ ก้านที่ขาวสะอาดค่ะก็ใหญ่เต็มที่ก็ต้นแรกที่ให้ชมนั่นแหละค่ะใหญ่เต็มที่เขาก็ กาบก้านเขาเนี่ยจะอ้วนขึ้นแล้วก็ใบจะใหญ่ประมาณนั้นนะคะ พวกลายบนใบก็จะชัดนี่อย่างต้นนี้ก็จะเป็นเส้นแกนกลางใบของเขากับก้างปลาเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีขาวเนี่ยค่ะสีขาวแล้วก็มีเหมือน ออกแกมเขียวด้วยอะค่ะต่อจากก้านซึ่งเป็นขาวขาวจั๊วะส่วนเส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลานี่จะเป็นสีเขียวแล้วใบเป็นร่องเหมือนใบโพธิ์ค่ะเนี่ยค่ะเป็นรูปหัวใจแล้วก็เหมือนใบโพธิ์เนี่ยค่ะ ใต้ใบของเขาเนี่ยค่ะก็ ก้านกับเส้นกลางใบเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเดียวกันค่ะคือสีขาวค่ะนี่ก็ข้างล่างก็จะเห็นตรงเส้นก้างปลาเนี่ยค่ะเพราะว่าด้านบนเนี่ยเขาฝังลงไปในใบเนาะข้างล่างก็เลยจะเป็นเส้นนูนเห็นชัดเนี่ยค่ะ เพราะว่า ด้วยด้านพุทธคุณเนี่ยค่ะเป็นไม้มงคลที่เมตตามหานิยมค่ะค้าขายเจริญรุ่งเรืองเรียกทรัพย์เข้าบ้านเนี่ยค่ะ ค่ะใครเห็นใครรักใครชอบเนี่ยค่ะเมตตามหานิยมค่ะ ก็ สวย แล้วก็ส่วน ทางด้านวัสดุเนาะกระถางที่เลือกเนี่ยค่ะจริงๆแล้วอ่ะ ควรเปลี่ยนกระถางตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าทางสวนด้วยพื้นที่เนี่ยค่ะจำกัดการเปลี่ยนกระถางเพิ่มไซส์กระถางเนี่ยก็ ด้วยพื้นที่ไม่มีที่จะวางอ่ะเนาะก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีค่ะเนี่ยพอเปลี่ยนน้องก็ใหญ่บึ้มเลยค่ะนี่พอเปลี่ยนเขาพร้อมแล้วเพราะว่าในกระถางเล็กที่เปลี่ยนนะคะ เป็นกระถาง4 นิ้ว รากเขาจนล้นกระถางอะค่ะแน่นกระถางเลยค่ะพอเรามาเปลี่ยนขยายกระถางก็ข้ามไซส์เลยค่ะเป็น8นิ้วเป็น8นิ้วใหญ่เลยนี่ค่ะก็ดูเขาก็งามขึ้นทันตาเลยค่ะพอเปลี่ยนกระถางเพราะว่าน้องพร้อมที่จะโตอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เปลี่ยนกระถางสักทีค่ะนี่ค่ะ ก็จะเห็นว่า กระถางที่เล็กไม่มีปัญหาแต่กระถางใหญ่เกินถ้าเกินพุ่มเกินไซส์ก็จะหลักการเดียวกันกับอโกนิมาค่ะก็เลือกกระถางเลือกพุ่มให้ตรงกับไซส์ของเขาขนาดของเขาอย่างเงี้ยค่ะก็กระถางก็เลือกที่ก้นระบายน้ำได้ดีค่ะนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็เลือก กระถางที่มีปากบานนะคะเนี่ยค่ะปากกว้างเอาง่ายๆทรงเตี้ย เพราะว่าเขาจะได้แตกหนอ แตกต้นได้เร็วขึ้นค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นกระถางลึกแต่ว่าทางสวนเรามีกระถางนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ใช่กระถางลึกมากค่ะ ถ้าเป็นกระถางทรงยาวทรงลึกนะไม่เลือกค่ะการแยกกระถางของ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยค่ะ ความสวยของเขาไม่เป็นรองใครค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยจะต่างจาก เสน่ห์จันทร์ตัวอื่นๆค่ะอย่างเสน่ห์จันทร์แดงก็ก้านก็จะไม่ได้ขาวเนาะเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์ทองเสน่ห์จันทร์ดำพวกนี้ค่ะก้านเขาก็จะไม่ได้ขาวแบบเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยเสน่ห์จันทร์ขาวก็สมชื่อเขาอะค่ะมีก้านที่เป็นสีขาวค่ะก้านกาบสีขาวค่ะนี่ค่ะ จะสวยถ้าโตเต็มที่ก็ ทรงพุ่มก็ไม่สูงมากค่ะก็ประมาณฟุตกว่าๆค่ะแต่ก็จะขยายออก ความถ้าเป็นคนก็เหมือนอ้วนออกด้านข้างอะค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนี่ก็เหมือนกันค่ะความสูงไม่มากแต่ว่าก้านเขาจะขยายใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นค่ะนี่ ใบก็ลวดลายบนใบก็จะชัดขึ้นค่ะ ก็ความสวยที่มองเห็นก็หลงแล้วค่ะหลงไหลในเสน่ห์ของเขาแล้วค่ะนี่ค่ะ สวยมากค่ะ วัสดุปลูกก็ใช้เหมือนอโกนิมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะกาบมะพร้าวสับทางสวนใช้เนาะกาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับนี่จะใช้หยาบได้ค่ะเพราะว่า เขาเน้นระบายน้ำได้ดีแล้วก็ใบก้ามปูค่ะแล้วก็ผสมด้วยเพอร์ไลท์ค่ะนี่ แต่ใส่ใบก้ามปูกับกาบมะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์อะค่ะสูตรอัตราเท่าๆกัน1 1 1เท่าๆกันค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ให้ตัวไหนมากน้อยต่างกันเพราะการที่เสน่ห์จันทร์ต่างๆเนี่ยค่ะถ้าดินแน่นเขาจะฟ้องออกทางใบค่ะบางครั้งก็เป็นแบบใบไม่ไหม้ ทีนี้ก็ลองมาดูที่ถ้าเห็นเขาผิดปกติงั้นก็มาดูอะค่ะว่าเริ่มแรกเลยก็ดูที่วัสดุปลูกดินแน่นไปไหมระบายน้ำได้ดีไหมค่ะถ้าเป็นลักษณะใบไหม้อะค่ะก็ถ้าอย่างนั้นก็ตัดทิ้งแล้วเอาไปทิ้งที่ไกลๆหน่อยค่ะนี่ใส่ถังขยะไปทิ้งเลยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรคที่เห็นไม่ค่อยเจอค่ะแต่จะเจอพวก ตัวรบกวนศัตรูรบกวนนะง่ายๆค่ะ จะเป็นพวกลายแดงเนี่ยค่ะ จะเจอค่ะ พวกลายแดง ถ้าลายแดงเล่นงานก็ จะสังเกตได้ง่ายๆเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือน เมื่อวานนี้ทำคลิป กวักพระพรหมไป ก็ถ้าโดนลายเล่นงานลายแดงเล่นงานนี่ค่ะ บนใบเนี่ยค่ะ เขาจะเหมือน มีคราบมีขุยเหมือนสนิมติดอะค่ะ ใบจะไม่สวยจะไม่เขียวสดค่ะ ก็ให้สังเกตได้เลยว่า โดนลายแดงเล่นงาน ทางสวนก็จะใช้แป้งค่ะ สูตรเดียวกับ ที่ใช้กับ กวักพระพรหมค่ะ แล้วก็ พุทธรักษาคลีโอพัตราค่ะ จะใช้แป้งน้องหมาเนี่ยค่ะ ผสมน้ำใส่น้ำยาจับใบไปนิดนึงค่ะ ตีตีตีให้เป็นเนื้อเดียวกับน้ำค่ะ ให้กระจายให้แป้งกระจายแล้วก็เอามาฉีดค่ะ นี่เป็นคราบนี่ก็คือแป้งค่ะ เพราะว่าเขาจะอยู่ใกล้ใกล้ๆกันกับพุทธรักษากับ กวักพระพรหมค่ะ ก็เขายังไม่เป็นแต่ก็ฉีดไว้เลยค่ะ เพราะว่าพวกลายแดงชอบเขาค่ะ นี่ ก็ พวกถ้าใช้แป้งสุนัขเนี่ยก็จะบ่อยๆหน่อยค่ะ อาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งได้ค่ะ ว่างๆนึกทำอะไรไม่ได้ทำอะไรก็หามาฉีดค่ะ ฉีดฉีดไปไม่เป็นผลเสียค่ะ แต่ว่าจะ พวกลายแดงเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ แต่ว่าลายแดงถ้ามันอยู่ในดินน่ะเราก็มองไม่เห็นเนาะมันก็จะขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นต้องฉีดบ่อยๆค่ะ ถ้าใช้แป้งสุนัขฉีดบ่อยๆค่ะ ก็อีกตัวที่ให้ ที่พระอาจารย์ท่านระบุมาก็คือเนี่ยค่ะ จันป่าค่ะเสน่ห์จันป่านี่ก็จะเป็นเสน่ห์จันแดงป่า แต่ว่าป่าจริงไหมป่าจริงไหมนี่ก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเรารักเราชอบเขาบอกว่าจันแดงป่าก็เอาค่ะ เพราะว่าเราสะสมค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไง แต่ว่าเขาก็ไม่น่าจะมาโกหกเราหรอกค่ะ เพราะว่าเขาก็ค้าขายเนาะเขาก็หาตามความต้องการ ถ้าเสน่ห์จันแดงมีก็เอามาให้ด้วยนะ เสน่ห์จันดำป่า บอกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์จันทองค่ะ นี่ค่ะ ที่พระอาจารย์ท่านอยากได้ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์จันดำป่าค่ะ นี่ ทุกอย่างเป็นป่าค่ะ ที่ท่านอยากได้ก็ จัดให้ท่านก็ว่าจะส่งวันนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เตรียมเดินทางไปอยุธยานู่นค่ะ ก็ท่านอยากได้ก็ นำเสนอท่านแต่จริงๆท่านอยากได้หลักๆเลยเนี่ยค่ะ ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาว ท่านบอกอยากมี เพราะว่าเห็นคุณโยมสามทีพี่น้องมาถ่าย ก็เห็นอยู่หน้าบ้านมีเสน่ห์จันทร์ขาว หาให้อาตมาหน่อยได้ไหม ก็จัดให้ค่ะ นี่ หาได้แล้วค่ะ เอาไซส์ที่ไม่ต้องแพงมาก ไม่ต้องใหญ่มาก เอาที่อาตมาพอจะมีปัจจัยซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้น้องสาวท่านจัดการส่งให้โอนเงินให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าก็จะหา พวกว่านมงคล มาให้ชมเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ นอกจากไม้มงคลอื่น ทางสวนเราก็มีไม้มงคลชนิดอื่นๆด้วยค่ะ นี่ นอกจากอโกนิมาค่ะ โชคเก้าชั้นก็มีหนุนเศรษฐีเงินหนาก็มีค่ะ มีหมดแหละค่ะ เขามีอะไรที่สวนเรามีหมดค่ะ นี่ พุทธรักษาที่แยกหนอไปเมื่อวานค่ะ นี่ก็เป็น กวักพระพรหมค่ะ นี่ ก็หามาเนี่ยค่ะ มีนี่เสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็มีค่ะ นี่ค่ะ ก็สะสมค่ะ อยากมีก็หาแหละเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกวัก กวักใบโพด่างค่ะ นี่นึกชื่อไม่ออกค่ะ ก็จะมีค่ะ นี่ อันนี้พวกเสน่ห์จันทร์ป่า เสน่ห์จันทร์เงินบ้านก็มีค่ะ นี่เสน่ห์จันทร์เงิน เพราะเสน่ห์จันทร์เงินป่าคงไม่มีอะค่ะ แต่ว่าของอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เงินบ้านค่ะ นี่เสน่ห์จันทรนาคบ้านค่ะ อันนี้ก็เสน่ห์จันทร์เงินค่ะ โดนแสงแดด โดนแดดตอนเช้าเฉียดเฉียดหน่อยก็รู้สึกเฉาเฉาค่ะ นี่ค่ะ ก็ ผักหวานป่าด่างแล้วก็มีค่ะ มีหมดค่ะ อันนี้ได้มาจากบางแสน คุณตั้มบางแสนส่งมาให้ค่ะ นี่ เสน่ห์โทษค่ะ เป็นผักหวานบ้านด่างค่ะ นี่ สวยค่ะ อันนี้เป็นต้นหมันด่างค่ะ อันนี้หมันด่าง อันนั้น อะไรนะไทรใบสักด่างค่ะ ก็นี่ไม้มงคลอีกตัวหนึ่งเรายูโรป้าค่ะ เป็นโกศลค่ะ นี่ เป็นโกศล โกศลธรรมดาอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีพวกหมากพวกนี่ก็เป็นโป๊ยเซียนค่ะ โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนก็เป็นไม้มงคล อันนี้เป็นพญานาค พญานาคราชด่างค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมี นี่ ก็พวกออม พวกไหลก็มีค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอฝาก คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ ก็ช่องของเราก็เป็นช่องอุไรสวนไม้มงคลนี่แหละค่ะ ก็ Facebook ก็เป็นพรหมผลอุไรสะกดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็ 0897170507 ค่ะ เพิ่มช่องทางในการติดต่อค่ะ แอด ID Line นะคะ B ตัวใหญ่ค่ะ ตามด้วยตัวเลข OND 2505 ค่ะ ช่องทางเพิ่มให้ ก็สามารถโทรก็ได้ ส่งภาพก็ได้ คอดู ตัวต้นจริงของไม้ที่เราต้องการก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ